มาพี่น้อง มากินอ่อมกบนำกันพี่น้อง โอ้ย กบนาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ครับ อ่อมใส่บักเขือ ใส่ผักอีเลิศ โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย กบนาครับ ฝนตก กบออกดี มาแซ่บนำกันพี่น้องมา ใส่ผักอีเลิศหอมหินๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียวพี่น้อง มาแซ่บๆ พี่น้องมา ขอบคุณครับผม